ของ อาร์ เอส พี บี นะฮะเป็นสมาคมอนุรักษ์นกของอังกฤษเขาเนี่ยอยู่หลายแห่งมากเลยนะครับ แล้วก็ที่หนึ่งที่ประทับใจมากก็อยู่ติดริมทะเลในแคว้นแคว้นนอร์ฟอร์กเนี่ยนะครับ ก็คือที่มินสเมียร์นะฮะก็เป็นพื้นที่ซึ่งมี habitat ที่หลากหลายมากนะครับ มีทะเลแล้วก็มีส่วนที่เป็น wetland เป็น ส่วนที่เป็น reed bed นะฮะเป็นเป็นป่าแขมนะฮะมากมายนะฮะซึ่งก็ มีสัตว์มากมายนะครับอยู่เยอะมาก ซึ่งเป็นจุดที่มีชื่อเสียงมาก เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยไอ้นก avocet เนี่ยนะมันเคยหายไปจากอังกฤษนะฮะไม่ไม่ทำรังวางไข่แล้ว แล้วก็ อาร์ เอส พี บี เนี่ยก็ทำที่นี้จนสำเร็จมันกลับมาทำรังวางไข่ที่นี่นะฮะ ผมประทับใจกับตื่นตาตื่นใจกับ การจัดการพื้นที่นะครับที่ทำให้ฟื้นฟูสภาพพื้นที่จากเดิมนี่ไม่ใช่อย่างนี้นะฮะก็เป็นเป็นที่ที่มีการใช้ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยก็ฟื้น คืนกลับสภาพเดิมนะฮะแล้วก็มีการจัดการทำให้เด็กๆต่างๆเนี่ยเข้ามาดู นกต่างๆได้อย่างตัวนี้ทุกคนคงเห็นรูปนะผมเป็นนกตัวโปรดผมนะชื่อ bearded tit นะฮะสมัยนี้เขาเรียกกันเลยนะไม่ใช่ bearded tit แล้ว เปลี่ยนฮะเขาเรียกอะไรนะป่านฮะ อะไรนะฮะ วิ นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะมันเออคือมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะจำไม่ได้ แล้วก็ใกล้ใกล้ใกล้บ้านที่พักนะครับก็คือบ้านบ้านพักผมอยู่ตรงเชฟเพิร์ดบุชเนาะ ก็ใกล้ๆเนี่ยข้ามแม่น้ำแม่น้ำเทมส์มาเนี่ยก็ปรากฏมีเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะแต่ปรากฏว่าภายในเมืองลอนดอนเองนะฮะเขาก็ มันเป็นที่เขาจะเป็นที่ของการประปานะของลอนดอน แล้วเขาก็มีการจัดการไปขอพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทำให้กลายเป็น พื้นที่ เป็นเวทแลนด์สำหรับนกที่พิเศษมากๆเลยนะอยู่กลางเมืองลอนดอนตอนที่ผมไปนี่เขากำลังเพิ่งทำใหม่ๆเนาะรู้สึกว่าโอ้โหนี่คนเรานี่มันตั้งใจกันมากเลยนะฮะฟื้นคืนสภาพจากเดิมที่มันดูไม่ไม่น่าจะเป็นที่แหล่งอาศัยของนกได้เลยก็ทำให้เกิดมีได้นะครับแล้วก็ใครเคยไปฮ่องกงเหมือนกันไม่ทราบเคยไปดูไมโปไหมฮะไมโปนี่เป็นที่ที่ผมชอบมากที่หนึ่งเลยนะครับนึกถึงฮ่องกงปุ๊บจะนึกถึงตึกรักฟ้ารักฟ้าสูงไหมแต่ถ้าเราไปในนิวเทริทอรีนะฮะติดกับเซนเจนเนี่ยนะติดกับแม่น้ำเซนเจนเนี่ยก็จะมีพื้นที่อนุรักษ์นกอยู่นะฮะ โอ้โหราคาที่ดินที่ฮ่องกงเนี่ยราคาไม่รู้เท่าไหร่นะครับแพงเหลือเกินเขาก็ยังสามารถที่จะแบ่งปันพื้นที่ให้กับธรรมชาติได้ ให้ให้ให้ ให้มีพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วให้คนต่างๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้มากมายนะฮะที่นั่นเป็นที่ที่มี avocet มี waders เข้ามามากมายนะฮะก็มีอันหนึ่งซึ่งนี่ก็เป็นไมโปเนี่ยจะเป็นที่ที่ค่อนข้างจะ wild หน่อยนะฮะแต่ว่ามีที่หนึ่งซึ่ง รัฐบาลฮ่องกงตั้งใจมากคือทำแบบสร้างจากศูนย์เลยนะฮะขึ้นมาเลยคือฮ่องฮ่องกง Wetland Park อยู่ใกล้ๆกันนะฮะมีไมโปแล้วไม่พอยังมีตรงนี้อีกนะฮะแต่อันนี้มัน มันจะออกต้องใช้การจัดการเยอะมากเพราะเป็นพื้นที่ที่สร้างใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าจะเหมาะกับ คนที่อาจจะคุ้นเคยกับ การไปเที่ยวห้างสักหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีตึกราบ้านช่องอะไรต่างๆว่าผมก็ชอบนะฮะมันก็จะมี ศิลปะอะไรต่างๆนะครับทำแล้วก็ มันมันน่าดูนะฮะก็ใครใครไม่เคยไปยังไงก็แนะนำไปนะฮะก็นั่งนั่งรถเป็น รถไฟไปนะฮะ ก็ให้ดูอย่างรวดเร็วแล้วกันนะสไลด์ผมเยอะนะครับก็เอาละฮะก็เห็นว่าข้างหลังเนี่ยโห <laughs> หมู่บ้านแนวตั้งฉากของฮ่องกงเขานะฮะอยู่กันแต่ว่าก็เขามีการจัดการที่ดีมากนะครับมีการจัดการว่ามีส่วนที่พักอาศัยส่วนที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นพื้นที่สาธารณะทุกคนมาใช้ร่วมกันนะฮะไม่ใช่ว่าทุกมือใครยาวสาวเด้าใส่เอานะฮะของเขามีกฎเกณฑ์ที่ดีจริงๆนะฮะอันนี้ก็เห็นว่าโอ้คนคนชอบไม่ทราบเหมือนผมหรือเปล่านะฮะผมชอบบางไพรมากที่ไหนก็เห็นบางไพรชอบไปถ่ายนะฮะมันมีเสน่ห์ยังไงก็ไม่ทราบนะฮะอันนี้เราเห็นขาวๆนี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นกกระยางนะฮะเป็นเป็น Black Face Bluebill นะเป็นจุดที่ Black Face Bluebill มาอยู่เยอะที่สุดเลยนะครับ นะครับนะครับ แล้วก็มันเป็นที่ที่เราก็ได้เห็นว่าโอ้เด็กๆเขามีโอกาสได้มาทำอย่างอื่นเนาะเขามีทางเลือกอื่นนะฮะนอกจากไปเดินช้อปปิ้งนะฮะตรงห้างสรรพสินค้านี่ เปรียบเทียบถ้าเป็นคนคริสต์ก็ไปโบสถ์นะฮะคนในเมืองก็ไปห้างสรรพสินค้าทุกวันหยุดนะครับแบบนั้นนะครับ ไปแล้วนะครับนี่แต่นี่ก็จะมีเนี่ยฮะของอย่างนี้ซึ่งผมคิดว่ามันมันมันดีจริงๆนะฮะก็อยากจะเห็นเกิดขึ้นในบ้านเรานะฮะ ผมก็มีโอกาสไปที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะฮะนี่คุณฟิลรามก็ได้แนะนำให้ไปไปดูงานที่นี่นะครับเป็นเป็นพื้นที่อนุรักษ์เอกชน อันนี้ก็เป็นเศรษฐีใหญ่โตมากคนหนึ่งนะฮะซึ่งแกก็ เล่นหุ้นซะจนรวยมากนะครับแล้วแกก็ อยากจะเป็นคนซึ่งกลับคืนสู่สังคมนะฮะก็คือว่า แกก็ซื้อพื้นที่ กว้างขวางมากนะฮะแล้วก็สร้าง เป็นเขตอนุรักษ์เอกชนขึ้นมานะฮะโดยที่แกก็ทำการศึกษาลูกนกอพยพนะฮะโดยการมีการ ศึกษาดูนกที่อพยพผ่านต่างๆแล้วก็มีการเป็นอุตสาหกรรมในการศึกษานกอพยพเลยนะฮะมีอาสาสมัครมาทั่วโลกในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง bird ringing นะฮะการการใส่บ่วงขังนกศึกษานกทั้งหลายนะฮะแล้วก็ contribute ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้กับวงการปักษีวิทยาของโลกมากมายเลยนะฮะสถานที่นี้มีนักปักษีวิทยาทั่วโลกมาเทรนที่นี่นะฮะผลิตบ่วงเองอะไรเองครบวงจรอยู่ในนั้นหมดเลยนะฮะเราก็ไปดูงานนะฮะที่นั่นแหละ